สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเป็นความเสียหายจากในส่วนของทุเรียน แล้วก็เป็นความสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของอาการยอดแห้ง ยอดเป็นไม้กวาด หรือยอดเป็นก้านธูปซึ่งในส่วนของหลายท่านก็ได้ระบุนะครับว่าเกิดจากในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียม ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าการตรวจวินิจฉัยในส่วนของทุเรียนนั้น เราคงต้อง ดูรายละเอียดนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเราเห็นอาการยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาด แล้วเราก็สรุปว่ามันเกิดจากฟิวซาเรียม เพราะถ้าเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมจริงๆ เขาก็จะต้องมีในส่วนของตำแหน่งที่มีแสดงอาการของเชื้อ หรือมีตำแหน่งที่เกิดการเกิดโรค จึงทำให้ยอดเป็นอาการใบเหลืองยอดแห้ง เราลองดูภาพนะครับในส่วนของภาพรวมคือทุเรียนที่เป็นภาวะปกติ การเจริญเติบโตของเขานั้นก็จะมีในช่วงของผลผลิต ซึ่งในช่วงของผลผลิตนั้นถ้าหากว่าทุเรียนมีการแตกใบอ่อนต่อเนื่องเป็นปกติ ลักษณะของใบเขาก็จะมีการพัฒนาในลักษณะของใบ แต่ถ้าในกรณีที่เขานั้นเกิดสภาวะของการ เสียหาย อย่างกรณีในภาพที่เห็นนะครับ เราจะเห็นอาการยอดแห้ง ยอดแห้งเหล่านี้เกิดจากอะไร เกิดจากกรณีที่เขา แบกภาระหรือเขามีผลผลิตในจำนวนมากในกิ่งนั้น นั่นคือส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สองเราจะเห็นอาการยอดแห้ง ของทุเรียนตลอดแนวในหลายต้น เราก็จะพบว่าอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงที่เขามีผลผลิต และก็เป็นช่วงของฤดูร้อนหรือฤดูแล้ง ซึ่งนั่นหมายความว่า ระดับของ ความเสียหายอันเกิดขึ้นเกิดจากปริมาณน้ำ เกิดจากอุณหภูมิความร้อนในดิน เกิดจากสภาพอากาศหรือการสูญเสียของน้ำ เราต้องเข้าใจครับว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นนี้ สาเหตุหลักๆก็คือระบบรากไม่สามารถที่จะส่งน้ำไปถึงปลายยอดได้ นั่นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือส่วนใหญ่แล้วการแบกภาระผลผลิตในจำนวนมากในกิ่งนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงพลังงานจากใบมาเพื่อการเจริญเติบโตของผล และ ต้องเข้าใจครับว่า อาการดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงตลอดเมื่อมีผลผลิตฤดูร้อนหรือหรือฤดูแล้ง ซึ่งอุณหภูมิทั้งด้านบนและด้านล่าง สูงมาก ในบางกรณีนะครับเราจะพบอาการดังกล่าวซึ่งมีความรุนแรงมาก อย่างกรณีในภาพนี้ ผมก็อยากจะอธิบายนะครับว่านี่คือภาพของต้นทุเรียนที่เป็นอาการยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาด ยอดเป็นก้านธูปซึ่งส่วนใหญ่จะสรุปว่าเป็นสาเหตุจากเชื้อราฟิวซาเรียม ตอบได้เลยครับว่า อาการดังกล่าวไม่ได้เกิดจากเชื้อราแต่เกิดจากภาวะที่ได้อธิบายมาคือเขามีผลผลิตมาก เขามีปริมาณน้ำที่เราให้เนี่ยไม่ดีพอรัศมีของการกระจายน้ำไม่ดีพอในลักษณะของ คุณภาพใบจึง แสดงอาการยอดแห้ง ถ้าเราจะดูว่ากรณีของอาการที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นกรณีที่เกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมพี่น้องเกษตรกรครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าทุเรียนเหล่านี้หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยสภาพกิ่งเขาจะต้องตายแห้งลงมาตลอดทั้งหมดแต่ เมื่อเราดูเข้าไปในรายละเอียดเราจะเห็นครับว่า ภายในของกิ่งนั้นยังมีการแตกแขนงแตกกิ่งก้านสาขาแต่เป็นการแตกภายในทรงพุ่มซึ่งก็เป็นการยืนยันได้ว่า เขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้โดยสรุป อาการดังกล่าวเหล่านี้เกิดจากในส่วนของผลผลิตที่เป็นจำนวนมาก ผลผลิตที่มากเกินกำลังของใบอากาศที่ร้อนแห้งแล้งและการบริหารจัดการน้ำที่ไม่ดีพอ เนื่องจากในส่วนของ ต้นนี้จะอยู่เป็นลักษณะอยู่ ได้รับผลกระทบจากกระแสลมและความร้อน สิ่งที่เป็นตัวยืนยันได้ก็ต้องย้ำว่าคุณภาพของใบเขายังสามารถแตกใบอ่อนให้เข้าใจครับว่าถ้ามีการแตก แขนงภายในกิ่งในตำแหน่งตรงไหนก็แสดงว่ากิ่งเหล่านั้นยังมีชีวิตจึงสรุปได้ว่าไม่ได้เกิดจากกรณีของเชื้อราฟิวซาเรียม เรามาดูในต้นเดียวกันครับผมย้อนภาพกลับไปนะครับนี่คือต้นที่หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต หลังจากนั้นใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ถึงหนึ่งเดือนเศษๆเราก็จะพบครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอนั้นเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า อาการดังกล่าวไม่ได้เกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมเพราะเราจะเห็นการพัฒนาใบ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็มีคุณภาพใบที่เริ่มที่จะสมบูรณ์ขึ้นมา ถ้าเป็นกรณีเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นฟิวซาเรียมหรือไฟทอปธอราเขาก็จะต้อง กิ่งแห้งตายแต่ สิ่งที่ผมให้ดูภาพเป็นการยืนยันและสรุปในบทพิสูจน์ว่าบางครั้งเราไปเห็นภาพอย่างในต้นนี้ เราก็คิดว่านี่คือความเสียหายอันเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมตอบว่าไม่ใช่ แต่เมื่อเราดูแลบริหารจัดการเพิ่มความสมบูรณ์เข้าไปคุณภาพของใบเขาก็จะเป็นดังในภาพนี้นั่นหมายความว่าเขาอยู่ในช่วงที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเขาก็จะพัฒนาใบต่อไปเราก็ปฏิบัติดูแลส่วนที่เป็นอาการกิ่งแห้งยอดแห้งหลายท่านอาจจะรำคาญหูรำคาญตาท่านก็ไปตัดแต่งได้แต่ให้เข้าใจนะครับว่า ถ้าเขายังไม่แตกใบอ่อนเราจะไม่รู้ว่าตำแหน่งไหน เป็นตำแหน่งที่ยังมีชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อเขาแตกใบอ่อนแล้ว บางครั้งก็ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองงาน แค่เราเขย่ากิ่ง กิ่งที่ผุแห้งเหล่านี้ก็จะร่วงหล่นหมดไป นี่เป็นการ ออยากจะให้เห็นภาพนะครับ ผลจาก สาเหตุที่ทำให้อาการต้นดังกล่าว เขา มีอาการรุนแรงก็คือ การไว้ซึ่งผลผลิต ซึ่งทุเรียนต้นนี้นะครับ มีผลผลิตในจำนวนมากกว่าคุณภาพของใบ เลยกลายเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ ต้นแสดงอาการทรุดโทรม ในบางครั้งเราอาจจะไปดูจากต้นที่ไม่ได้ให้ผลผลิต ก็มีอาการยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดเช่นเดียวกัน ถามว่าเขาเกิดจากอะไรเนื่องจากในส่วนของทุเรียนต้นนี้ มีระบบ ท่อส่งน้ำอาหารที่ป่วยจากโรคลำต้นเน่า บางครั้งพอผ่านเข้าสู่ฤดูร้อนหรือฤดูแล้ง ระบบรากไม่สามารถที่จะส่งน้ำขึ้นไปถึงปลายยอดได้นะครับ เมื่อส่งไปถึงปลายยอดไม่ได้ ก็เท่ากับยอดเหล่านั้นก็จะแสดงอาการยอดแห้งเช่นเดียวกัน นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุก็คือระบบรากการจัดการน้ำและ โรคซึ่งเกิดจากลำต้นเน่า บางครั้งในบางต้นไม่ได้ผลผลิตครับ การไม่ได้ผลผลิตเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความเจ็บป่วยที่ตลอดตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาซึ่งมีฤดูหนาว แล้วก็มามีนาเมษาพฤษภา พอเข้าสู่พฤษภาฝนตก สิ่งที่ผมกำลังให้ท่านดูภาพเพื่อเป็นการยืนยันในบทสรุปว่า บางครั้งเราอย่าไปหลงประเด็นว่า อาการยอดแห้งยอดใบเหลืองร่วงเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียม ความจริงแล้ว ถ้าจะเกิดจากเชื้อราต้องมีแผล ต้องมีตำแหน่งของการเกิด ต้องมีเส้นใย ต้องมีอาการของเชื้อราแต่ พอถึงเข้าสู่ฤดูฝน เขาก็สามารถเจริญเติบโตและแตกใบอ่อนได้เป็นปกติดังในภาพนี้ ก็อยากจะสรุปนะครับว่า อาการยอดแห้งยอดเป็นไม้กวาดมิได้เกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียมเพียงอย่างเดียว